นายอนุทินชาญวีรกูลนำคณะเดินทางถึงท่าอากาศยานทหารซูบังมาเลเซียช่วงเวลา 21:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นกรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมงเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าวันนี้จะมีการหารือกับเลขาธิการสหประชาชาติและพบกับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ในฐานะประธานอาเซียนในปีหน้า จากนั้นจะมีการพบปะแบบโฟร์ไอกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ ต่อด้วยพิธีลงนามในปฏิญญากำหนดแนวทางเพื่อสร้างสันติภาพกับกัมพูชา โดยการลงนามสันติภาพนายอนุทินเปิดเผยว่าได้รับข่าวค่อนข้างไปทางบวกจากทางการกัมพูชาว่าเมื่อมีการลงนามแล้วกัมพูชาจะดำเนินการตามเงื่อนไข 1 และข้อ 2 นั่นก็คือการถอนอาวุธหนักและการเก็บกู้ทุ่นระเบิดออกและเมื่อไทยมั่นใจก็จะส่งคืนเชลยศึก 18 คนเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราปฏิบัติตามหลักสากล และหากการลงนามไปแล้วกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามการลงนามจะดำเนินการอย่างไรนายอนุทินระบุว่าอย่าเพิ่งคิดในเรื่องที่ไม่ดีเพราะกว่าจะไปถึงจุดนี้ได้เกิดจากการทำงานอย่างหนักของฝ่ายกองทัพและการทูตอีกทั้งการลงนามต่อหน้านายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนและประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งมาร่วมเป็นพยานการจะทำผิดเงื่อนไขหรือจะทำอะไรที่บิดเบือนข้อผูกพันในปฏิญญานี้เชื่อว่าเขาไม่สามารถทำได้
สร้างข้อตกลงนี้ขึ้นมานะครับ ผ่านการเจรจามามากมายหลายระดับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็จะต้อง มันก็น่าจะมี แนวโน้มที่ชัดเจนว่ามันจะต้องเป็นไปในทางที่ดีแล้วก็เราลงนามตรงนี้เนี่ยเราลงนามต่อหน้า ประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งเป็นผู้ประสานในเรื่องของการ หาข้อยุติ ในปฏิญญานี้นะไปช่วยประสานมาแล้วก็ลงนามต่อหน้า นายกรัฐมนตรีมาเลเซียซึ่งเป็นประธานของอาเซียนก็เทียบ เสมือนว่าเราได้ลงนามโดยมีทั้งอาเซียนเป็นพยานแล้วก็มีประเทศ ผู้ประสานก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นพยานอยู่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่จะผิดเงื่อนไขหรือว่าทำอะไรที่มัน บิดเบือนไปจาก ไอ้ ข้อผูกพันในปฏิญญานี้เขาคง เขาไม่ทำกันนะ
<laughs>
ช่วงเช้าวันนี้นายกรัฐมนตรียังไลฟ์ผ่าน Facebook นะครับขอให้ประชาชนไทยมั่นใจว่าการลงนามในครั้งนี้เป็นการย้ำความตกลงเรื่องเดิม 4 ข้อครับคือการถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดนการเก็บวัตถุระเบิดการหาแนวทางบริหารพื้นที่ทับซ้อนร่วมกันและการร่วมกันปราบปรามสแกมเมอร์ จะไม่ส่งผลให้ไทยเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับและไม่ใช่การยอมรับแผนที่1 ต่อ 2 แสนแต่จะเป็นการใช้เทคโนโลยีเรดาร์มาช่วยในการสำรวจโดยใช้หลักของความเป็นจริงที่ทั้งสองประเทศยอมรับครับ
ขณะที่ผลการหารือระหว่างแม่ทัพภาคที่ 2 และผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 ของกัมพูชานะคะที่จุดผ่านแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าที่ประชุมได้เห็นชอบแผนปฏิบัติการที่สืบเนื่องจากผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ไทยกัมพูชาที่มีขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียและนำมาต่อเนื่องให้เกิดความเป็นรูปธรรมมากขึ้นส่วนการจัดตั้งคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT เบื้องต้นจะสามารถจัดคณะผู้สังเกตการได้ในวันนี้ค่ะจากนั้นจะมีการเชิญมาประชุมเพิ่มเติมภายใน 1-2 วันเพื่อกำหนดวันเริ่มปฏิบัติตาม Action Plan ทั้งการปรับอาวุธหนักอาวุธที่มีการยิงทำลายออกจากพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ขัดแย้งขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันได้นะคะว่าเรามีความพร้อมความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่1นะครับกองกำลังบูรพาลงพื้นที่สร้างความเข้าใจกับประชาชนบ้านหนองจานและหนองยาแก้วครับเกี่ยวกับการกำหนดให้มีการปักหมุดชั่วคราวโดยชี้ให้เห็นถึงความสำคัญถือเป็นการกำหนดเขตแดนที่ชัดเจนขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายไทยทั้งนี้จะดำเนินการอย่างรอบคอบเพื่อที่จะยืนยันพื้นที่อธิปไตยของไทยอย่างแท้จริงครับ
ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 12 และกองพันทหารช่างที่ 2 ได้มีการจัดกำลังร่วมกับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรม 1 เริ่มดำเนินการสำรวจและเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่อันตรายต้องสงสัยที่เหลืออยู่ค่ะซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วโดยชุดตรวจค้นและเครื่องจักรกลกวาดล้างทุ่นระเบิดได้เพิ่มพื้นที่ปลอดภัยในการตรวจค้นครั้งนี้ขึ้นนะคะ 3,268 ตารางเมตรและไม่มีรายงานการตรวจพบทุ่นระเบิดเพิ่มเติมค่ะ